กินเหล้าก็บ่ว่า
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันนะครับตอนนี้นะครับเวลา นะครับตอนนี้เวลานะครับสิบโมงนะครับสิบโมงกว่าๆมาพบมาเจอกัน นะครับเซียนกล้องส่องดาวนะครับ เอฟ ซี ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลเดี๋ยวนี้นะครับส่งเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ พฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่ อ่าอีกสองวันนะครับรัฐบาลไทยก็จะประกาศผล ครับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ นี่คือ อ่าแนวทางของ นะครับเซียนกล้องส่องดาวนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วนะครับ มาคลิปเดียวจบนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับเข้ามารอติดตามกัน อามื้อนี้นะครับอากาศทางสกลนครนะครับถือว่าฮ้อนอบเอานะครับถือว่าฮ้อนอบเอา นะครับเหมือนฝนจะตก นะครับหลังจากมื้อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ฟ้าฝนชนละทานก็ตกมาแล้วนะครับ เข้ามาติดตามกัน เรื่องของตัวเลขแนวทาง ต่อเนื่องกันเลยนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับเซียนกล้องส่องดาวนะครับ อาแอดวิไลมาเช็คเบิ้งนะครับเซียนกล้องส่องดาวหนึ่ง สอง สาม สี่มีเก้าชุดนะครับสำหรับชุดเต็มนะครับมีเก้าชุด นะครับพอกับมาล่อชุดเน้นย้ำกันเดี๋ยวทางแอดวิไล จะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคงเตรียมสมุดปากกากันไว้ นะครับช่วงบ่ายๆบ่แน่บ่นอนนะครับฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนะครับบ่แน่บ่นอนเหมือนฝนจะตกนะครับ ครับตอนนี้เวลากะคือสี่โมงกว่าๆนะครับใกล้จะห้าโมงเช้าแล้ว นะครับก่อนจะไปทำธุระปาปัง หาช่วงเช้าแอดวิไลก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทาง ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันแล้วนะครับ อาเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับเฮามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับเลขวิ่งของเซียนกล้องงวดนี้จะถูกอกโดนใจกันบอนะครับ เอามารอติดตามกัน วิ่งครับเซียนกล้องนะครับวิ่ง วิ่ง สองกับเจ็ด สองกับเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ด แนวทางของเซียนกองจะเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง เป็นบนล่างนะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ที่ สองเก้า สองศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ สามห้า ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับ เป็นชุดเต็มนะครับเซียนกองซ่อนดาวจับมาเป็นชุดเต็มต่อไปครับ สามห้าแล้วก็สี่หก สองเจ็ด ต่อไปครับ สองสาม หนึ่งเจ็ด ต่อไปครับหกแปด หกแปดเป็นชุดสุดท้ายนะครับ อ่าเป็นชุดสุดท้ายนะครับไม่เก้าชุดนะครับ อ่า เอฟ ซี ไม่เก้าชุด วิ่งสองกับเจ็ดบนล่างนะครับ จับคู่ครับอ่ะขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ มีสองเก้า สองศูนย์ เก้าศูนย์ สามห้า สี่หก สองเจ็ด สองสาม หนึ่งเจ็ด หกแปด นี่คือสุดจับคู่ของเซียนกล้องส่องดาวนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้มีเก้าชุด ครับมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี ทางช่องกันบอ อาเซียนกล้องวงกลมมาให้แค่สองคู่นะครับสองคู่ วงกลมครับคู่แรก สองสามครับ คู่ที่สองครับ หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งเจ็ด สรุปแล้วนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับ อ่าเซียนกล้องนะครับสรุปให้วันที่ ครับสรุปวันที่ สรุปวันที่ครับมือนี้วันที่สิบสี่นะครับ พฤษภาคม สรุปวันที่สิบสี่นะครับพฤษภาคมหกแปด นี่คือ สุดสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับของเซียนก้องสองดาวนะครับ วงกลมให้สองสามกับหนึ่งเจ็ด ครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี นะครับแนวทางเป็นบนล่างที่เหลือ นะครับที่เหลือก็คือเซียนกล้องบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมักชอบนะครับที่เหลือจะมีสองเก้า สองศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับสามห้า สี่หก สองเจ็ด หกแปด ที่เหลือหกชุดเจ็ดชุดนะครับ เซียนกล่องวงกลมให้แค่สองสามกับหนึ่งเจ็ด พิจารณานะครับแนวทางฝากตอนกัน จากช่องวิไลให้โชคนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามนะครับทางช่องเข้ามาตลอด อาจจะได้กับให้โชคโชคมันมันนะครับร่ำรวยกัน กับตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนก้อง งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ถือว่าวงกลมมาให้แค่สองคู่แค่นั้น นะครับสองสามกับหนึ่งเจ็ด อาร์ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เราค่อยสำนักใดนะครับ นะครับก็คอมเมนต์มา ทางนี้ทางนั้นนะครับแอดวิไลก็ถือว่าสรุปให้ไปหลายสำนักแล้ว นะครับแนวทางที่ทางช่องเขาได้ติดตามกันนะครับ ที่เหลือนะครับเข้ากับล่อ ล่อเป็นสายด่วนจาก เอฟ ซี ใจดีนะครับช่วงวันหวยออกบ้างนะครับอาจจะมานะครับจะได้ก็รอติดตามกัน นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับแอดวิไลจะสรุป นะครับสำนักใดที่เด่นๆชนกันบอนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้จากล่ากันไปกับแนวทางเซียนก้องสองดาว สรุปสองคู่นะครับคือสองสามกับหนึ่งเจ็ด อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ